สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Line Rangers อีกแล้วนะครับผมอ่ะก็คลิปนี้อาจจะงงว่าเป็น ไอ ดี อะไรนะครับก็ ไอ ดี นี้นะครับเป็น ไอ ดี Get Login นะครับซึ่ง ใครไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้นะครับก็คือจะเป็นบัญชีที่แบบว่าล็อกอินโดยที่เรายังไม่เรายังไม่เล่นผ่าน ไลน์ นะครับก็คือเราเล่นโดยที่เป็นเป็นเป็นเล่นแบบบัญชีแบบท่องเที่ยวเป็นบัญชีแบบมั่วซั่วนะครับเออมันไม่ได้ล็อกอินเป็นกิจ อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งบัญชีเนี่ยผมเล่นนะครับก็คือ ตอนที่ผมเอ่อเขาเรียกว่าอะไรที่มาที่ผมมาเล่น ไอ ดี นี้นะครับก็เพราะว่า อย่าง ไอ ดี หลักนะครับที่ทุกคนได้ดูคลิปกันไปนะครับผมมองว่า ไอ ดี นั้นนะผมเล่นไว้เละมากเล่นไว้มั่วมากนะครับผมเลยอยากจะเริ่มต้นใหม่เป็น ไอ ดี รองของผมนะครับก็เลยกะว่าเอา ไอ ดี เนี่ยนะครับเป็น ไอ ดี รองนะครับเป็น ไอ ดี รองไปเลยนะครับเพราะว่าด้วยความที่ ไอ ดี แรกเนี่ยผมแบบพลาดไปเยอะอะอย่างแบบหลายคนแนะนำให้ผมไปดูอ่าช่อง ที เค Ranger นะครับผมไปดูมาเขาให้ข้อมูลค่อนข้างดีเลยนะครับด้วยความที่แบบว่าเอ้ยเรามีตั๋วนะครับเราเก็บตั๋วไว้เอาเอาตั๋วเนี่ยครับตั๋วไปสุ่มตัวส่วนเพชรเนี่ยเอาไว้สุ่มเกียร์นะครับแล้วผมลองไปย้อนดูช่วงคริสต์มาสอะที่คนบอกว่าเกียร์คริสต์มาสเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเกียร์ที่ดีมากเลยนะครับเป็นเกียร์คริสต์มาสที่แบบเฮ้ยผมว่าควรเราควรเก็บเพชรไปเปิดนะแต่ ไอ ดี หลักของผมตอนเนี้ยติดปัญหาตรงที่แบบ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะติดปัญหาตรงที่แบบว่าเพชรมันหายากเพชรมันเริ่มจะน้อยแล้วมันต้องดองไปเรื่อยๆเลยเพื่อจะไปรอเปิดนะครับแต่ผมก็จะไม่ทิ้ง ไอ ดี นั้นนะนะครับก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆแต่ผมว่า ไอ ดี เนี่ยผมจะเล่นแบบเป็น ไอ ดี ที่แบบเออเป็น คือเป็นการวางแผนอะอย่าง ไอ ดี นั้นนะผมเล่นมั่วผมยอมรับว่าผมเล่นมั่วเพราะว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นผมแบบยังถามทุกคนเลยว่ามันต้องอะไรยังไงนะครับเพราะผมไม่รู้จริงๆนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานและลืมนะครับไม่ได้เล่นมาแบบ สามสี่ ปีก็ลืมไปแล้วนะครับก็อ่าอันนี้ผมก็เลยจะมาเป็น ไอ ดี แบบเริ่มเล่นที่แบบเอ้ยไปดูเทคนิคต่างๆมานะครับอ่ะอ่าที่มานะครับที่ผมเริ่มตรงนี้เลยนะครับผมมีสอง ไอ ดี ตอนที่ผมเริ่มเล่นเนี่ยผมทำไว้สองบัญชีนะครับเห็นปะมันจะเป็นบัญชีแบบ อ่าอันนี้เวลแปดสิบหกอันนี้เวลสามสิบสี่นะครับก็คือเวลแปดสิบหกอันเนี้ยนะครับ จะมีเลมนะครับคือสุ่มได้เลมนะครับส่วนอันเนี้ยจะสุ่มได้ตัวละครเอมิเลียนะครับก็ถ้าถามผมนะระหว่างอ่าอันนี้คือเลมนะอ่าส่วนอันเนี้ยเอมิเลียถ้าถามผมนะใครใครที่ดูคลิปนี้นะครับอยากปั้นตามผมนะอยากจะปั้นแบบสมัครใหม่อ่ะเป็นบัญชีเกณฑ์ล็อกอินอ่ะนะครับอยากให้ผมทำคลิปเดี๋ยวผมมาทำให้นะก็คือเหมือนเป็นคลิปรีหายดีประมาณนั้นง่ายๆนะฮะแต่มือถืออาจจะลำบากหน่อยนี่ผมทำในคอมนะครับมันเลยง่ายนะครับก็จะเป็นเลมกับเอมิเลียเนี่ย ถ้าถามผมว่าให้ผมเลือกนะครับเลือกเล่นเนี่ย ผมเชียร์เอมิเลียนะครับทำไมผมถึงไม่ให้เลมเพราะว่าเลมเนี่ยเวลาเราเคลียร์ด่านนะเดี๋ยวผมพาไปดูการเคลียร์ด่านนะครับการเคลียร์ด่านของเลมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าไงอ่ะ ค่อนข้างที่จะช้านะฮะผมใช้คำว่าช้ามากนะครับผมลองเล่นละคือมันทุบทีละปึ๊กปึ๊กปึ๊กอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเอมิเลียเนี่ยนะครับมันจะเป็น skill แบบเขาเรียกว่ามัน skill หมู่อะนะครับคือมันเนี่ย skill แรกของเอมิเลียครับคือแรงนะฮะแล้วมันพุ่งปุ๊บนะครับเออแล้วแล้วเห็นอะไรอ่าเห็นเขาบอกว่ามัน bug ใช่ไหม bug กับอ่าสายไหวพริบอะที่มันจะตีติด cri อะแรงขึ้นอะอันเนี้ยผมว่าดีอ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะฮะคืออันเนี้ยมันจะเป็นอ่า เลมนะฮะอันนี้จะเป็นเลมส่วนอีก ไอ ดี นึงจะเป็นเอมิเลียนะครับก็ เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับมันจะตีเนี่ยปึ๊ก อ่าเนี่ยตีปึ๊กเดียวนะครับ skill มันก็คือเหมือนเพิ่ม buff ให้ตัวเองอะไรประมาณเนี้ยนะครับมันค่อนข้างที่จะเคลียร์เวลาไปด่านที่มันแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรไปด่านที่มันแบบมี อ่าเขาเรียกว่า มอนมอนอะนะตัวมอนอะไรพวกนี้เยอะนะครับมอนตามด่านอะไรพวกเนี้ยนะครับเยอะมันจะค่อนข้างลำบากในการเคลียร์เนี่ยถ้าเราจะไปไวๆนะครับแต่ถ้าแบบเราไม่ซีเรียสเนี่ยผมว่าเริ่มระหว่างเลมกับเอมิเลียสองตัวเนี่ยได้หมดนะฮะได้หมดได้หมดนะครับก็ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี นี้นะก่อนที่จะไป ไอ ดี หลักเนาะ ไอ ดี เนี้ยผมขอพูดไว้ก่อนเลยนะครับว่า อ่าผมอาจจะลบทิ้งนะครับไม่ลบทิ้งผมก็อาจจะเลิกเล่นนะครับเพราะว่า อ่าผม ผมว่าผมจะเล่นแค่นี้พอละนะครับจะเป็น ไอ ดี นี้กับ ไอ ดี นั้นนะครับที่ลงคลิปกันแรกๆพอละนะฮะก็ถ้าใครอยากได้ ไอ ดี นี้นะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้ลิงก์ได้นะเดี๋ยวผม ไอ ดี คือสอง ไอ ดี เนี่ยนะครับผมย้ำเลยว่าไม่มีการโปรนะครับเป็นการเล่นแบบ สุจริตแน่นอนนะครับถ้าโดนแบนเนี่ยมาทวงกับผมได้เลยนะเออคือไม่ได้เล่นโปร จริงๆนะครับดูเพื่อนในเกมนะครับยังไม่ได้ login ไว้เลยนะฮะเนี่ยไม่มีเพื่อนไลน์เลยนะครับเนี่ยยังไม่ได้ login ไลน์ไว้เลยนะครับไม่มีนะครับไม่มีการใช้โปรเด็ดขาดอันนี้คือเล่นด้วยฝีมือล้วนๆเล่นด้วยแบบเล่นด้วยแบบมือเนี่ยเล่นด้วยมือล้วนๆไม่มีแบบใช้โปรแกรมที่ช่วยเล่นแน่นอนนะฮะไม่โดนแบนแน่นอนนะครับใครเอา ไอ ดี นี้ไปนะครับก็จะเป็น ไอ ดี เลมนะมีเพชรติดอยู่ประมาณเก้าร้อยคือเวลแปดสิบหกเนี่ยเริ่มต้นด้วยเลมตัวหนึ่งเนี่ยผมว่าโอเคเราค่อยแบบ ไปฟาร์มเพชรสุ่มทีหลังประมาณเนี่ยคือมันเริ่มต้นได้เพราะว่าแบบเอาเวลาเรา login เข้าเกมอ่ะทุกคนเวลา login เข้าเกมใช่ไหมเวลาผมสมัคร ไอ ดี ใหม่เนี่ยมันจะมีตั๋วที่เกมแจกฟรีเนี่ยผมเอาตั๋วตัวนั้นเนี่ยไปสุ่มจนได้เอมิเลียกับแรมมาอันไหนที่สุ่มไม่ได้ผมก็จะรีทิ้งรีทิ้งนะครับเออมันจะเลยทำให้แบบเราเริ่มต้นได้ดีไม่เสียเพชรเยอะเสียแค่ตั๋วที่เหลือเราก็เก็บเพชรเอาไว้ใช้ใน patch หน้าๆได้อ่ะเข้าใจตรงนี้ไหมทุกคนแต่ถ้าเป็น ไอ ดี หลักผมเนี่ยผมเปิดไปเลยพันห้าตอนนั้นหายไปฟรีเลยนะครับแล้วได้เอมิเลียมาช่วงท้ายซึ่งไอเพชรพันสามพันสี่เนี่ยนะค่อนข้างน่าเสียดายนะครับประมาณนั้นก็เลยคิดว่าเออเนี่ยเราจะเอา ไอ ดี เนี่ยเริ่มผมว่า ไอ ดี เนี่ยน่าจะไปไกลกว่า ไอ ดี หลักผมนะเพราะว่าผมจะวางเป็นระบบแล้วจะไปดูเทคนิคแล้วมาเล่นมาเล่นแล้วก็ถ้าใครมีข้อมูลดีๆแนะนำก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมก็ใครอยากได้ ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี เลมเนี่ย คอมเมนต์ไว้ใต้ลิงก์นะคอมเมนต์ไว้ใต้ description นะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มแจกแล้วกันนะครับใครโชคดีก็ เอาเบอร์นะครับ เบอร์มานะครับ เอาเบอร์นะครับ ก็คือผมจะให้แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันมันต้องใช้เบอร์กับเมลอ่ะนะ ประมาณนั้นเนี่ย ก็คือดึง ไอ ดี เนี่ยไปประมาณนั้นนะครับ ก็เอาไปดึงไปประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้กันแล้วกันเนาะ ใครอยากได้ก็คอมเมนต์นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ ดี นี้เราปิดไปก่อนนะครับ อันนี้ผมพูดไปนะครับ ว่าถ้าให้ผมเลือกระหว่างเลมกับแรมเนี่ย ผมแนะนำเป็น เอ้ย ให้ผมเลือกระหว่างเอมิเลียกับเลมเนี่ย ผมแนะนำเป็นเอมิเลียดีกว่า เพราะ skill เขาค่อนข้างที่จะตีหมู่มันดีอยู่แล้ว หลายคนน่าจะเห็น skill เอมิเลียกันอยู่แล้ว มันเหมาะในการเอาไปเคลียร์ stage หลักมากกว่านะครับฟอร์เลมนั่นเองนะครับ อ่ะ มาในส่วนต่อไปนะครับ คือ ไอ ดี เนี่ยผมจะเล่นจริงจังนะครับ ผมก็จะเขาเรียกว่าไงอ่ะ login กับ ไลน์ไปเลยนะครับ login นะครับ นี่ login ตรงนี้นะครับ ผมจะ login ไปเลยนะครับปึ๊บ อ่า login กับ ไลน์นะครับ ก็คือมันจะผูกกับบัญชี ไลน์นะครับ ก็จะผูกกับบัญชี ไลน์ของเรานะครับ อ่ะ ก็ให้คนทำอะไรให้เรียบร้อยนะครับ สมัครอะไรให้เรียบร้อยนะครับ มันจะผูกกับ ไลน์เรานะฮะ อ่า พอผูกแล้ว ไอ ดี นี้ก็จะเป็น ไอ ดี ของเรานะครับ อ่ะ ตอนแรกมันเป็นเกณฑ์ login เข้าใจมาเกณฑ์ login ถ้าเราไม่ผูกนะครับ เวลาเราจะย้ายไปไหนเนี่ย มันย้ายไม่ได้ ถ้าเราลบเกมก็คือหายประมาณนั้น ถ้าอยากจะให้ ไอ ดี อยู่ต่อต้องผูกกับ ไลน์ไว้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ โอเคนะครับ อันนี้คือผูกไลน์เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ปึ๊บ ก็จะเข้าเกมมาประมาณนี้นะครับ ก็จะผูกแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ของเราแบบถาวรนะฮะ เห็นปะ อ่ะ อันนี้ผมยัง อันนี้ก็จะเป็น ไลน์ของผมนะครับ ที่ อ่า ผูก ผูกกับไลน์ไปเรียบร้อยนะครับ แต่เพื่อนเนี่ยนะครับ อ่า จะมีปัญหานะครับ ก็คือเพื่อนไม่มีนะครับ เพื่อนไม่มีนะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับว่าใครนะครับที่แบบเอ้ย หาเพื่อนไม่ได้จริงๆเนี่ย อันนี้ผมแนะนำเลย คือมันมีประโยชน์สำหรับผมมากเลยอ่ะ คืออันนี้ผมมาเล่นจริงอ่ะ ผมลองดู เอ้ย แม่ง มันดีนะครับ ก็คือกิลนะครับ ใครที่เริ่มเล่นสมัครใหม่ควรหากิล คือไม่จำเป็นต้องเป็น คือผมแนะนำว่ากิลไม่จำเป็นต้องเก่งมากอ่ะ พยายามหาสมาชิกตรงเนี้ยให้ได้เยอะที่สุดแค่นั้นนะฮะ คือพยายามหาสมาชิกให้ได้เยอะที่สุดถามว่าทำไมนะครับ เพราะว่า ยิ่งเราหากิลที่มีคนเวลเยอะๆ สมาชิกเยอะๆเนี่ย มันจะดีตรงที่ อ่า เวลาเราไปเล่นพวก stage พิเศษเนี่ย เออ เวลหลักๆเนี่ยที่ได้เนี่ยมันจะได้จาก stage พิเศษ และถ้าเราไม่มีเพื่อนจากไลน์เนี่ย เรากดกิลนะครับ เนี่ย กดกิล เห็นไหมมันมีเพื่อนกิลให้ใช้นะครับ ควรที่จะมีกิลตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไป คือมันเลื่อน มันง่ายมากนะครับ อันนี้ อันนี้ง่ายจริงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไป ปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม เพื่อนก็ปล่อยมานะครับ คือสำหรับคนที่ไม่มีเพื่อน ไม่มีเพื่อนไลน์นะครับ แบบไม่มีเพื่อนในไลน์ที่แบบโหดๆเนี่ย เอาเพื่อนกิลไปก่อนนะครับ ห้าสิบคนเนี่ยผมว่าถือว่าเยอะอยู่เหมือนกัน โอเคเลยนะครับ ประมาณนั้นเลยนะฮะ อ่ะ อันนี้ เห็นไหมนะครับ คือตอนนี้มันค่อนข้างที่จะง่ายแล้ว ไอ ดี ไอ ดี ไอ ดี เริ่มต้นใหม่ อันนี้สมัคร สมัครมาประมาณ คือคลิปเนี่ยมันอัดมาวันที่เจ็ดนะครับผมสมัคร ไอ ดี เนี่ยวันที่หกแต่คลิปเนี่ยผมไม่รู้ว่าลงวันไหนนะครับอาจจะลงหลังเพราะว่าผมมีคลิปดองอยู่ผมอัดอัดคลิปดองไว้น่าจะนานอยู่เหมือนกันกว่าจะได้ลงแต่ ไอ ดี เนี่ยสมัครได้มาวันเนี้ยคือวันที่สองนะครับที่เล่นเนี่ยคือวันที่สองอ่าประมาณนั้นนะครับคือวันที่สองก็ถือว่ามาค่อนข้างที่จะโอเคอ่ะเห็นปะมันก็จะเก็บเวลค่อนข้างโอเคเอาอีได้ อ่าเพจอ่ะสุ่มสุ่มดวงดีอันนี้ดวงดีสุ่มได้นะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันได้สองวันเองนะครับตรงนี้นี่นี่ภารกิจเนี่ยเห็นปะสองวันเองนะครับวันที่สามยังไม่ปลดนะครับเล่นได้สองวันก็ถือว่าเออค่อนข้างที่จะโอเคเลยและ ไอ ดี เนี่ยนะครับผมจะวางก็คือเล่นเป็นระบบนะครับผมจะค่อนข้างเก็บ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 นะครับเก็บแล้วก็จะเอาเพจส่วนหนึ่งไปสุ่มสมสมบัติสุ่มอะไรประมาณนี้ผมจะค่อนข้างที่จะเดี๋ยวเดี๋ยวจะว่ากันอีกทีนึงเพราะว่า ไอ ดี เนี่ยผมมองมองว่าจะเป็นสายฟรีแบบไม่เติมเลยเผื่อจะเป็นแนวทางสำหรับสายฟรีด้วยก็เล่นตามผมได้นะสายฟรี ไอ ดี นี้ไม่เติมสักบาทแน่นอนนะครับผมหาฟรีแน่นอนอ่ะ มาในส่วนต่อไปนะครับก็คือจะแนะนำนะครับแอปหาเพื่อนนะครับสำหรับคนที่แบบอยากมีเพื่อน Line Rangers อย่างถ้าใครไปเห็น ไอ ดี หลักผมมาตอนเนี้ยนะครับไอ ไอ ดี หลักที่ผมเพิ่งสมัครมาเนี่ยมีเพื่อนใน ไลน์ประมาณสี่ร้อยกว่าคนแล้วนะครับก็ถามว่าหายังไงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาแนะนำนะครับอ่ะให้เราปิดปิดนะครับก็มันได้ทั้งโทรศัพท์ทั้งในคอมเลยนะครับให้พิมพ์ไปใน Google นะฮะใครใช้ iPhone นะครับก็พิมพ์ไปนะครับเพิ่มเพื่อน ไลน์นะฮะเนี่ย อ่ะกดเนี่ยพิมพ์ไปว่าเพิ่มเพื่อน ไลน์นะครับแล้วหาเนี่ยเนี่ยหาอันนี้นะครับถ้าเป็น iOS นะครับอันนี้ผมใช้ iPhone นะใครใช้ iPhone iOS นะครับก็พิมพ์มาที่ Apple Store นะครับพิมพ์นะฮะกดเนี่ย Apple Store นะครับแล้วก็พิมพ์ว่าอ่า in นะครับ in I N V I T E นะฮะเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับแล้วมันก็จะขึ้นว่าอ่า more for line นะฮะเนี่ยมันจะมีเหมือนกันมีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับพิมพ์ไปนะครับแล้วก็กดติดตั้งไปนะครับนี่นะฮะอันนี้ของ iOS นะครับก็ลองไปพิมพ์ดูกันไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่าน่าจะเห็นแหละนะครับก็มีนะครับมีทั้ง iOS Android นะครับพอมาถึงตรงนี้นะครับ อ่าก็ให้เรานะครับไปดูตรง ไลน์เราก่อนนะครับอย่าเพิ่งกดเข้าแอปเนาะ อ่ะอย่าเพิ่งกดเข้าแอปไปดูที่ ไลน์เราไปตั้งไปดู ไอ ดี ของเราหรือว่าไปตั้งค่า ไอ ดี ของเรานั่นเองนะครับอย่างอันเนี้ยมันเป็น ไอ ดี ไลน์ใหม่ใช่ไหมอ่าบัญชีเนี่ยนะครับมันยังไม่นี่นะฮะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันยังไม่ได้ตั้งชื่อนะฮะเขาเรียกว่าอ่านี่นี่นี่นะครับตรงโปรไฟล์เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่า ไลน์ ไอ ดี เนี่ยมันยังไม่ได้ตั้งนะครับเพราะฉะนั้น มาตั้ง ไลน์ ไอ ดี ก่อนนะครับเพื่อที่จะเอา ไลน์ ไอ ดี ตรงเนี้ยไปไปใส่ในแอปนั้นแล้วคนจะแอดเรามาหรือจะเราจะไปแอดเขาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกอ่าผมเป็นเอาชื่อช่องแล้วกันเนาะ N U E N G นะครับ จี ที ซี อ่ะมีคนใช้ไปหรือยัง อ่ะยังไม่มีคนใช้เนาะอันนี้ก็จะเป็น N U E N G G T C นะครับมันพิมพ์ใหญ่ได้ไหมผมอยากได้พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กอะ อ๋อพิมพ์ใหญ่ไม่ได้หรออ่ะงั้นเอาเป็น Nueng GTC ละกัน N U E N U E N G นะครับ จี ที ซี อันนี้จะเป็นชื่อช่องผมเนาะก็ไม่มีคนใช้อ่ะกดบันทึกไปเลยละกันอ่ะ Nueng GTC นะครับให้เรากดคัดลอกก็ได้นะครับหรือเราจะจำเอาก็ได้อันนี้ผมกดคัดลอกมานะแล้วก็ให้เราไปหน้าอ่ากดหน้าแอปตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นแอปหาเพื่อนนั่นเองอ่ะแล้วเห็นคำว่าบวกไหมมันจะมีคำว่าบวกนะครับตรงเนี้ยนะครับบวกตรงขวามือเนี่ยนะฮะอ่าก็คือการที่เรากดบวกมาทีหนึ่งนะครับและ Line ไอ ดี ตรงเนี้ยให้เราวางที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้ก็คือ Line ไอ ดี ของเรานั่นเองกดตกลงไปนะครับแท็กที่หนึ่งเนี่ยให้เลือกเป็น Line Ranger นะครับส่วนแท็กที่สองเนี่ยผมแนะนำว่าเป็นเกมเศรษฐีนะครับถามว่าทำไมเพราะว่า อ่าถ้าเราอยากหาเพื่อนเยอะๆเนี่ยเราอยากหาเพื่อนไปเชิญในเกมด้วยทุกคนเห็นป่ะมันจะมีกิจกรรมเชิญเพื่อนด้วยเนี่ยให้เอาเกมเศรษฐีไปด้วยมันจะได้มีคนที่ไม่เล่นเกม Line Rangers เนี่ยเราจะได้เอาไปเชิญได้ประมาณนั้นนะฮะเออหรือเราจะไปหาตาม YouTube ตามเน็ตก็ได้ที่แบบเป็น ไอ ดี ไอ ดี Line ที่เขาเป็น ไอ ดี Line ผีอะที่มันแบบเอาไว้ไว้เพิ่มเพื่อนอะประมาณนั้นนะฮะอ่ะพอเรากดตรงนี้เสร็จให้เรากดอ่าลูกศรออกมานะฮะแล้วกดบวกไปอีกหนึ่งทีนะครับเนี่ยแล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะครับให้เรากดตกลงปุ๊บเห็นปะชื่อผมเนี่ยมันจะเด้งตรงนี้นะครับแล้วเวลาคนที่โหลดแอปเนี่ยมาเยอะๆเนี่ยเข้าใจปะเวลาเรากดจิ้มไปที่เขาเนี่ยมันจะเด้งมาที่ไลน์ให้เรากดเพิ่มเพื่อนตรงนี้เข้าใจไหมแล้วคนก็จะเพิ่มเรามาหรือว่าถ้าเราแบบ อ่ะหรือว่าถ้าเราแบบเขาเรียกว่าไงอะถ้าเราแบบว่าอ่าแบบเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันถนัดนะทุกคนอาจจะเห็นหน้าผมนะฮะอาจจะเห็นหน้าผมแล้วก็แอปอัดนะอ่ะอยากจะให้มันถนัดนะครับก็คือเนี่ยกดปุ๊บนะฮะกดอ่ากดเพิ่มเพิ่มเพื่อนนะฮะอ่ะเนี่ยอันนี้คือเป็นการเพิ่มเพื่อนเห็นปะเรามาไล่เพิ่มเพื่อนแบบนี้ได้เลยอันอันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างนะทุกคนเนี่ยอันนี้ทำเป็นตัวอย่างนะฮะก็คือเรามาไล่เพิ่มแบบนี้ได้เลยถ้าเราแบบไม่มีใคร add เรามาเราก็ add เข้าไปแค่นั้นเองนะฮะคือมันจะง่ายกว่าตรงที่แบบเราไม่ต้องไปนั่งหาแบบบางคนแบบเพื่อนเขาเต็มอะไรเงี้ยนะฮะต้องไปนั่งหาแต่ข้อเสียนะครับผมมันมันไม่เชิงว่าข้อเสียหรอกก็คือมันจะเป็น อ่าตรงอย่างหนึ่งก็คือมันมันเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันจะเป็นคนที่อาจจะไม่เก่งระดับแบบเอ้ยตำนานไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับถ้าใครมีเพื่อนระดับตำนานก็แชร์กันได้แต่อันเนี้ยมันจะเป็นคนที่เล่น Line Rangers ด้วยกันส่ง F ด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยใครอยากได้เพื่ออ่า F อะนะครับคะแนน F เยอะๆเนี่ยมาแอปนี้รับรองว่าส่งกระจุยนะฮะถ้าแบบมียิ่งเยอะๆนะครับประมาณนั้นนะ อ่ะโอเคนะครับส่วน ไอ ดี นี้นะครับก็จะเป็น ไอ ดี เดี๋ยวผมจะอัปเดตเป็นระยะระยะไปนะครับอัปเดตเป็นระยะเพราะว่า ไอ ดี แรกผมยอมรับว่าผมเล่นมั่วมากผมเล่นมั่วจริงใช้เพชรแบบไม่ได้คิดอะไรเลยเลยทำให้แบบเออผมว่าเราต้องเริ่มใหม่นะครับเล่นดีๆนะฮะจะได้เป็นเทคนิคให้แบบเออคนที่มาเริ่มเล่นใหม่แบบผมนะเพราะว่าผมเนี่ยคือแต่ก่อนเนี่ยผมเล่นยุคแบบที่แบบห้าดาวโหดอะอย่างอย่างตัวละครกินารีอย่างเงี้ยอ่ะแต่ก่อนอะกินารีเนี่ยผมโหดมากกินารี เอ็ดเวิร์ดหิมะนะไม่รู้จำกันได้หรือเปล่านะครับตอนนั้นถ้าใครจำได้ก็ถือว่าโอ้โหผมเล่นช่วงนั้นเลยนะครับแบบที่แบบนั่นแหละโหดๆอะไรประมาณนั้นก็กลับมาเล่นนะครับก็กลับมาเล่นก็ถือว่าแบบ อ่ะมาไอ้นี่กันนะฮะอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยว ไอ ดี เนี่ยผมจะอัปเดตเป็นระยะให้นะก็รอดูกันได้ส่วน ไอ ดี หลักผมก็จะไม่ทิ้งก็จะเล่นเหมือนเดิมเพราะว่าผมเติมไปแล้ว ไอ ดี หลัก <laughs> ผมเติมไอ ดี ไปนะครับพาร์ทไปเลยไม่อยากทิ้งนะฮะเออเติมพาร์ทไปอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ